สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาค่อยกับฟัง เบิ่งก่อนก่อนที่จะอวสานเรียกวิญญาณผู้เล่าตายตายสัตว์ตาได้เห็นแจ้ง มือนี้ก็ศรัทธาแม่ศรัทธาก็เลยได้แปลงต่างวังกุศลในสมสารได้ทำบุญชาปนาอุทิศหาผู้หมดเนี่ยหลายปีแล้วได้คิดเห็น เอาแต่มือนี่พอศรัทธาแม่ศรัทธาเลยบ่ได้ละเว้นมาพร้อมรำวงศา เสียจากการทำนาเกี่ยวเข้ากล้าก็เสียสิ้นเพราะเพิ่นยินดีต่างวางกุศลในตุซอง เทตามอีที่ตามครองพุทธคุณเป็นบอกไปอย่าไล่ทิมดอกบัว นั่นเอาการเป็นบุญเอาต้องพร้อมหลากหลายอย่างให้สมอา มีปากขาวแรกว่าตัดเสื้อนอนหมอนเตือง เนียวมันเทิงจัดหาไว้รู้แต่ไล่เป็นของเสพเทพที่ตาโยตันตาเทียนหูดอกบัวไป นั่นเอาเป็นบ้านไกลหรือบ้านไกลก็ไหลลังเข้ามาหา พ่อศรัทธาแม่ศรัทธาไปเชิญมาเพื่อกินขนมต้มมาชมงานนี่หลายหลานพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาไปบ้านกล่าวไปบอกเอาที่น้องหรอกมันนี่ที่แต่งบุญ มีขนมและข้าวปุ้นพร้อมทั้งเครื่องไทยทานนะบุญแม่หนูถาดมา ผู้เล่าตายจากแล้วจักไปลีดอกยั่วไต แม่นายกไกลเลยยกไกล
มาเด้อขวัญเอ้ย
ก็ให้ก้าวมาสาแม่สินใจเนียมพอสมบูรณ์แม่หนูถาดมาหา
มาเด้อดวงวิญญาณมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้
แม่นยกไกลเลยยกไกลไกลตามมาหา
อ
เมื่อนี้ถึงเวลา
เตรียมผู้ไว้เด้อมีผู้กับไปมัดผู้ไว้เด้อ
ผู้ลูกหลานทำบุญแล้ว นะ จากว่าไปใส่แล้วแม่ทิมพ่อสมบูรณ์แม่นุชอาเอ ตั้งเนียง ย โอ้ยเห็นตั้งแต่รูปอายที่ได้จารึกไว้ดอกเห็นหน้าอยู่บ่เศร้า บ้านหัวเพื่อนกล่าวเบาในห้องเอามีคนสรรเสริญยกเกียรติคุณบูชานอมันและเกียรติคุณให้หอบฟุ้งดำรงกายสถิตอยู่ มีอายุยืนนานรู้มีวันนะของแถวดอกใสเหลี่ยมดอกทองนวล นั่นเอาสุขทุกล้วนล้วนในร่วมอยู่เป็นคู่แดน พละแข็งแรงกายบ่อ่อนละเหลียทั้งร่างปฏิพันธ์ไว้ครองดอกตามครองโคดม